หนีออกจากคลินิกสุดเพี้ยนที่ต้องบอกว่าโคตรมันโคตรลุ้นโคตรหลอนจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLAY ME นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยฝากกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ ในคลิปนี้นี่ผมจะมาให้ดูแบบ teaser ของเกมนี้ก่อน เราจะมาหนีจากโรงพยาบาลของเฟสดี้กันนะครับ ไปเราไป เล่นกันเลยดีกว่า อ๋ออันนี้อะไร อ๋อ มีคน อ๋อ มาถึงก็ซ้อนร่างกันซะแล้ว นี่โบกมือทักทายก่อนหนึ่งที โอเค ลุยกันเลย ลุยทางออก <laughs> อ้าว หมอที่ต้อนรับเราเมื่อกี้หายไปแล้วทุกคน ดนตรีก็เปลี่ยนไป อ้าว มาโผล่อยู่นี่ อ้าว ไม่ใช่ สุขภาพ ความตาย อ้าว พ่นแก๊สครับ นี่หยิบกุญแจเรียบร้อย ไขกุญแจ <laughs> โอเค แหม ดนตรีเร้าใจนึกว่าอยู่ในอินเดีย นึกว่าอยู่ในอินเดียนาโจน อ้าว อะไรวะ อ้าว จบเลย อ๋อ กระโดด โอ้ย ลืม อ๋อ มันเป็นร่อง นึกว่าทางตรงว่ะ <laughs> คนนั้นตกไปเหมือนเราเลย คิดเหมือนกันนึกว่าแบบ อ๋อ ไม่มีอะไรให้กระโดด โอเค อ้าว จบเลย เฮ้ย นี่ไม่ใช่ Robux ไม่เอา เฮ้ย ยากว่ะ แม่งมาเร็วเว้ย อุ้ย จบเลย มัวแต่มองคนนั้น ทำให้เสียแบบ สมาธิ เฮ้ย เฮ้ย จริงๆมันก็ไม่ยากนะทุกคน เราทำให้มันยากเฉยว่ะ โอเค ผ่าน โอ้ย นึกว่าไม่ผ่าน อันนี้อะไรเลเซอร์ โอเค ต้องมาเล่นมุมนี้ครับ ถึงจะโอเคอยู่ นี่เดี๋ยวมันหัวเราะจากในตู้ หัวเราะจากในตู้กระจก โอเค ผ่านมาแล้ว อันนี้ห้ามเหยียบสีเขียวใช่ไหม เฮ้ย ผ่านไปได้ไงวะ อ้าว แต่กูตาย อ๋อ เขาเหยียบไม้ เอ้ย บ้า เออ เอ้ย จบเลย อะไรครับเนี่ย รอไม้แป๊บ รอไม้แป๊บ โอเคไปแล้ว แหมใจร้อนอะเราอะ โอเคไปต่อไปต่อ เอาเว้ยเอาเว้ย เฮ้ย มันก็ไม่ได้ยากนะแต่มันหัวร้อน หัวร้อนนิดนึง มาเลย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  สีสันสดใสเหมือนเดิมครับในเกม Roblox เรียบร้อย ไปบอกมันสีสันสดใส โดดจมน้ำไปทุกคน โอเคครับอ่ะ เดี๋ยวจะมีฐานมาแน่ๆแต่ว่ามันจะช้าหน่อย หมุนไปเรื่อยๆ ต้องขึ้นอันอันแรกก่อนอันที่สองไม่น่า ไม่น่าขึ้นได้อ่าโอเคมาแล้ว แล้วเนี่ย ว้าวมันสลับมาว่ะทุกคน สลับกันสลับกัน เฮ้ยอย่าอยู่นิ่งว่ะ ไม่ต้องไปตามมัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเสียดาย เสียดายโคตร โอ้โห อย่างเซ็งนี่เราต้องมาอยู่มุมนี้ ถึงจะมองเห็น เฮ้ย มาเรียบร้อย โอเค จริงๆมันไม่ยากนะ เรียบร้อยไม่ยากไม่ยากไม่น่าพูดเลยจบเลยเรา จบเลยเรามีตั้งกี่อันเนี่ย หลายแผ่นแล้วหมุนช้าซะด้วย อ้าวพอดีเลยพอดีเป๊ะ อ่ะมา มา ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอ้โห เฮ้ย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 อะไรวะ อะไรวะ อะไรวะ <laughs> โอ้ย อุตส่าห์ไปแบบไม่เนี่ยนะ ยังหล่นดิ จบกัน ไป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  เฮ้ย ด่านนี้แม่ง ใช้ไล่ใช้ไล่ แค่โดดก็พอ ไม่ต้องแบบโดดแบบขยื่นไปใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อนนะ อุ้ย โอ้โห เฮ้ย อุ้ย อะไรครับเนี่ย โห พอดี พอดีจัด <laughs> พอดีอะไรล่ะ หล่นอยู่ตรงเนี้ย แม่งมาโดดใหม่อีกรอบนึงอะ อย่างเซ็งเลย โอเค ต่อไปเราจะ อ่า ถึงแล้ว ถึงสักที แต่เราต้องเดินตามมาเรื่อยๆนะ โอ้โห เสียวหล่น โอเค เหมือนจะง่าย แต่ไม่ง่าย อยู่ที่จังหวะในการโดดล้วนๆเลย โอเค น่ามาไล่เราออกไปสิครับ หนีหนี โอ้โห ดนตรี รอ รอไหม รอไหม นี่ นี่ ดู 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 นี่ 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 มีไล่เราด้วย เนี่ย เรามีการชะลอดูมันอีกนะ เผื่อคน เผื่อคุณผู้ชมไม่เห็น นี่ ไล่มาไม่หยุดยั้ง โอเค ห้ามเหยียบน้ำสีเขียว <laughs> ห้ามเหยียบน้ำสีเขียว แต่น้ำสีเขียวตกลงมาใส่แม่งเลย อะไรครับเนี่ย อุ้ย เอาเว้ย เอาเว้ย กับดักเยอะนะเนี่ย แบบนี้ นี่แน่ ตัวกระจุย โอเค รอให้น้ำหยุดตกก่อน ยอดเยี่ยม มีนี้มีน้ำอะไรเอ้ยอันนี้อันนี้อะไรน้ำเงินเหรอ อ๋อ ชิปละ แม่งเป็นสะพานใส สีเขียว โอเค เรียบร้อย อันแรกเขียว อันต่อไปน่าจะน้ำเงินหรือเปล่า ลองดูซิ เฮ้ย อ่ะน้ำเงินอีกรอบ เฮ้ย แดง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  เอ้ย ถูกว่ะ ใช้ได้ใช้ได้ ถือว่ามั่ว มั่วเก่ง อันนี้คืออะไร อ่ะ เจอกุญแจแล้ว อ่ะ ใบมีด ใบมีด ไม่ยากนะอันนี้ ไม่ยาก ไม่ยาก เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ โอเค ชืบ แล้ว อ่า อยู่ฝั่งนู้นประตู โอ้ย นี่คืออะไร ลูกบอลเหรอ หินลาวาเหรอ เอาเว้ย โอ้โห เฮ้ย ลืม อะไรครับเนี่ย มัวแต่เมอ โอเค ยอดเยี่ยม นึกว่าจะไม่รอด ไม่มีตัวไหนวิ่งมาไล่นะ ว่าแล้ว พูดแค่ขาดคำ ไม่แล้วทุกคน ดนตรีก็ทำดีนะ หนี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 สุดเลยครับ นี่นี่มาแล้ว มาแล้ว โอ้ มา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  นี่คืออะไร โอเค ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม ดึงลงแล้ว เราไปคู่คนนี้ตลอดเลย อันนี้เป็นด่านอะไร อ่า เหยียบกอง โอเค ไม่ยากก็เหมือนยาก อะไรครับเนี่ยอุตส่าห์มาเงียบๆจะไปแบบเท่ๆซะหน่อย โอ้ยโดดไม่ถึง พลาดพลาดพลาดโดดพลาด เฮ้ยเสียดาย อะไรครับเนี่ย เฮ้ยโดดไม่ถ่ายอีกอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นๆนะใจเย็นๆเออ จะรีบไปไหนอะเราเมื่อกี้จังหวะ อ้าวคนนี้ไปฝั่งนู้นแล้วเหรอ ไวมาก เฮ้ยอะไรครับเนี่ยรีบรีบรีบลื่นลื่นลื่น ชึบ อุ้ย เกือบ โอ้ยไม่ เสียดายอ่ะ ตึ๊บ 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 โอ้ยเต็มเส้น เอาใหม่ โอเคครับ รอดแล้วใช่ไหมอ่า เจอบอสแล้วไง เฮ้ยต้องทิ่มเหรอ โอ้โหต้องทิ่มต้องทิ่มต้องทิ่ม แล้วมันไปไหนได้ละ โอ้ยหลบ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  เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันพ่น <laughs> ทำไมต้องถือปืนในตำแหน่งตรงนั้น <laughs> หรือเหมือนมีอะไรพุ่งๆออกมา เฮ้ยลงมาสู้ด้วยกันเลยเออ เอา เอาไว้มันเหลือครึ่งหลอดแล้วทุกคน เกมมันไม่ยากนะครับ นี่หลบหลบหลบ แสดงว่าห้ามโดนแม้แต่ครั้งเดียว สวัสดี อ๋อเราอ๋อเลือดเราอยู่ข้างบนกว่าครับตอนที่มันลงมาอ่ามันเหลือนิดเดียว น่าโดนอีกสักสามทีน่าจะตายแล้วมั้ง หลบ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 โหที่มันพุ่งมานี่คือช้ามากนะ นี่หงุดหงิดซะด้วยทำทรงหงุดหงิด อ่าลงมาลงมาลงมา อ้าว อ้าวอีกทีนึงอีกทีนึง อีกทีนึง อืมดนตรี ล็อกเวอร์ <laughs> อ่าลงมาสักที จะได้โดนฉีดยา นี่ทีเดียวจบเลย ชนะแล้วใช่ไหม ออกไปสิมันน่าจะหายไปแล้วมั้ง เมื่อกี้เกือบเดินเกือบเดินตกลงไปจบเลยนะ เฮ้ยเรียบร้อยแล้วทุกคน น่าจะจบเกมแล้วนะครับเนี่ย go back to the start อ่าโอเคจบแล้วทุกคนเกมนี้เราก็จัดการด็อกเตอร์ เรียบร้อย เกมนี้น่าจะมีประมาณนี้ก็สนุกดีนะเพลินๆโดดๆมันๆโอเคครับยังไงก่อนอื่นฝากกด subscribe และกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเราจะพามาเล่นเกมอะไรอีกยังไงฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย